งานครบรอบ ยี่สิบสาม ปี วันคล้ายวันสถาปนากรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่า และพันธุ์พืช จัดขึ้นที่ตึกสืบนาคเสถียร ภายในงานมีการจัดนิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ สัตว์ป่า และพันธุ์พืช ซึ่งสะท้อนภารกิจหลักของกรม ในการอนุรักษ์ ส่งเสริมและฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ ในเขตป่าอนุรักษ์ ช่วงเช้า เริ่มต้นด้วยพิธีทำบุญ สวดมนต์และฟังเทศน์เพื่อความเป็นสิริมงคล บรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่นและคึกคัก เจ้าหน้าที่ทุกคนมีส่วนร่วมอย่างพร้อมเพรียง ต่อมา นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เดินทางมาร่วมงาน รับฟังบรรยายภารกิจงานในแต่ละด้าน พร้อมเยี่ยมชมบูธผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นจากธรรมชาติ และเข้าร่วมพิธีมอบรางวัลเชิดชูเกียรติ แก่ข้าราชการผู้ปฏิบัติงานดีเด่น ถือเป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาสำคัญที่สร้างความภาคภูมิใจให้กับบุคลากรกรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่า และพันธุ์พืชเป็นอย่างยิ่ง